สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทอดปลาส้มนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ จะมีตะไคร้ มีมะนาว มีพริกแห้ง แล้วก็มีพริกสด จะมีกระชาย แล้วก็ใบบัวบกนะคะ อันนี้จริงๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ใบบัวบกเนี่ยคือจะเอามาแต่ง แล้วก็ในส่วนตัวพี่หอมก็ชอบกินด้วยนะคะ นี่จะเป็นหอมแขกนะ หอมแขกหัวเล็กประมาณนี้นะ เอามาคลุกแป้งนะคะ เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ นี่ก็จะเป็นปลาส้มนะคะ ก็จะมีน้ำมันสำหรับทอดนะคะ นี่ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ เอาไว้คลุกกับปลาส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งทอดกรอบโรยก่อนนะคะ จะเติมน้ำมันนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะเอาพริกลงไปทอด พริกนี่ก็ทอดไม่เยอะนะคะ ทอดพอปริมาณที่กินแต่ละมื้อ ถ้าทอดไว้นานเขาจะเหม็นหืนนะคะ ทอดพริกนี่ก็ทอดด้วยไฟอ่อนๆ โอเคนะคะ ทอดประมาณนี้เอาขึ้นเลย ตอนนี้ก็เพิ่มน้ำมันให้เยอะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจียวหอม เทสดูนะ โอ้ใช้ได้แล้วเนาะ จะเอาหอมที่เราคลุกแป้งทอดกรอบไว้นะคะ เอาลงไปเลย ไฟเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราใช้ไฟแรงเลยนะคะเจียวหอมเนี่ย ปกติถ้าเป็นพวกหอมแขกนี่เขาจะไม่ค่อยกรอบนะคะ เราก็ต้องเอาไปผึ่ง แล้วก็ผึ่งพัดลมให้น้ำเขาระเหยไปแทบจะหมดนะคะ แล้วเราก็เอามาคลุกแป้ง แป้งทอดกรอบนะ เจียวหอมเนี่ยถ้าจะให้ให้ได้ดั่งใจนะ ต้องใช้หอมไทยเรานะคะ หอมไทยเราหัวเล็กๆคนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟนี่ใช้ไฟแรงนะ พอเนี่ยนะคะ พอเขาเหลืองประมาณนี้นะ เราก็ลดไฟลงนะคะ ลดไฟลงเราก็ เจียวไปอีกนิดนึงนะคะ เนี่ย ตอนนี้จะเอาขึ้นแล้วนะคะ วิธีการเอาขึ้นของพี่หอม พี่หอมก็จะเทลงในกระชอนเลยนะ เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม เขาจะ กรอบเหลืองสวยมากเลย ขอให้เขาสะเด็ดน้ำมัน จากนั้นเราจะมา นี่นะคะ เอาใส่กระดาษซับมันไว้ จะได้แล้วนะคะ หอมเจียว จากนั้นเราจะเอาปลาลงทอดเลยนะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ตอนที่เราเอาปลาลงใหม่ๆนี่นะคะ เราก็อย่าเพิ่งไปคนนะ ให้ปลาเขา เซ็ตตัวก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราคนตอนนี้นะ เดี๋ยวหนังเขาจะเละนะคะ ปลาออกมาจะไม่สวยนะคะ เราก็ทอดมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับดู อ่า โอเคเลยค่ะ เหลืองกรอบเลยนะ ทีนี้เราก็จะทอดอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เขาเหลืองกรอบเหมือนกันแล้วค่อยกลับนะคะ ไฟตอนนี้ก็ต้องเป็นไฟปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวข้างในเขาจะไม่สุก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเอาอีกชิ้นลงมาทอดนะคะ เดี๋ยวขยับเข้าไปก่อน ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ ชิ้นนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นละ แล้วก็เอาขึ้นใส่กระดาษซับมันไว้นะคะ มาค่ะ เราทอดมานานแล้วนะ เขาเหลืองกรอบละ ตอนนี้จะเอาขึ้นแล้วนะคะ อืม วันนี้จะจัดเป็นแบบสองอย่างนะคะ เครื่องสดกับเครื่องสุกนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องสดนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องสุกนะคะ ก็จะเป็นพริกทอด ใบบัวบกแต่งจานนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาส้มทอดค่ะ ก็จะมีสองอย่างนะคะ อันนี้สำหรับเครื่องสด อันนี้เป็นเครื่องสุกนะคะ แล้วก็จะมีมะนาวบีบ ก็แล้วแต่นะ ใครชอบแบบไหนก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ